จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 3 มิถุนายน 2566 ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทาน ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ และกล่าวเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 โดยมีจิตอาสาพระราชทาน ทหารจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 400 คน ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมทางรถไฟ พระปรางค์สามยอด และศาลพระกาฬ เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสร้างจิตสำนึกในการดูแลบำรุงรักษา ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญ โบราณสถานที่ประชาชนในชุมชนใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวัน เอื้อต่อการอยู่อาศัย และการดำรงชีพที่ดีของประชาชน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ 3 มิถุนายน 2566 จังหวัดลพบุรีได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่สำคัญ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนทุกคนทุกฝ่าย ต่างตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลความสะอาด เรียบร้อย รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น และยั่งยืนสืบไปครับ